ครับสวัสดีครับพี่นี่คือสภาพ การส่งของนะครับพี่ มีอยู่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพี่การส่งของนะครับ สีด้านลักษณะนี้นะพี่ไม่มีกล่องมาให้เลยนะครับมีแค่โฟมนะครับ อันนี้คือสภาพภายในนะพี่ไม่มีฝาปิดมานะครับ นะครับพี่ ยังไม่ทันเอาของออกก็เห็นหนึ่งจุดนะครับพี่นี่คือจุดนี้นะครับที่หายไป นะครับพี่ขาที่หายไปนะครับ จุดอื่นยังไม่มีเห็นอะไรอีกนะครับพี่เดี๋ยวเราลองยกก่อนนะครับ ยกขึ้นมารู้สึกได้ว่าแกนตรงนี้นะครับพี่ หลุดนะครับ อ๋อไม่ นี่ครับพี่เป็นฝั่งนี้ครับที่หลุดครับ นี่นะครับพี่หลุดออกจากกันนะครับ เขย่าได้เลยนะครับพี่ อ่านี่เราจะดึงกล่องขึ้นมาแล้วนะครับพี่ดึงออกมาจากกล่องนะครับ ให้พี่ดูว่าที่กล่องไม่มีอะไรเลยนะครับพี่ เป็นโฟมชิ้นเดียวนะครับ ข้างล่างเป็นพื้นโหว่นะครับพี่ นี่นะครับพี่ เป็นลักษณะอย่างนี้นะพี่ผมก็จะฟั่มโฟมให้พี่ดูว่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับพี่ พี่ส่งมาถูกต้องครับพี่ส่งมาตามชื่อที่อยู่นี้นะครับพี่ แต่การบรรจุกล่อง ไม่สวยหรูครับพี่ มันจะมีมาเป็นลักษณะแค่นี้ครับพี่ ไม่มีอะไรเลย อ่าตอนนี้เราก็มาดูที่กรงนะครับ ยกออกมาจากกล่องโฟม กรงยกถูกวางตั้งอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับพี่คือทิ่มลงนะครับ ทิ่มลงนะครับเป็น หัวเสาเป็นขาแทนนะครับพี่ รับน้ำหนักแทนทั้งหมดนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งชิ้นนะครับพี่ที่ผมบอกนะครับ คือหลุดแยกจากกันเลยนะครับ นี่นะครับพี่ อ่าอีกหนึ่งชิ้นที่เห็นได้ชัดนะครับ เราดูที่ด้านอื่นต่อครับพี่ ด้านอื่นนะครับยังไม่เห็นอะไรนะครับพี่ อืมนี่คืออีกหนึ่งชิ้นนะครับพี่ อืมนี่นะครับพี่ นี่นะครับพี่ ที่หักหายไปนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมนะครับพี่คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับพี่ นี่นะครับพี่โยกหักได้นะครับ นะฮะ อืมเป็นรอยแยกตรงนี้เลยนะครับพี่ อืม แล้วก็มาตรงนี้นะครับพี่ นี่ครับพี่ รอยหักครับ รอยหักของ ลายกระหนก นะครับพี่ด้านมุมของริมนี้ครับพี่ ปกติแล้วมันต้องมีลักษณะเหมือนกันอย่างนี้ ระยะยาว แต่ฝั่งนี้หายไปนะครับนี่เรายังไม่ได้หงายกรงนะครับพี่ยังไปอยู่ทรงเดิมอยู่นะครับ อ่า ตอนนี้เราจะมาหงายกรงแล้วนะครับพี่ เราจะมาหงายกรงค่อยๆดูกรงนะครับพี่ทีละนิดนะครับ เรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับพี่